โอเคนะครับ วันนี้ก็ จะมาคลุมหญ้านะฮะคลุมฟางเนาะ สำหรับต้นกระท่อมนะครับขยับมาอีกนิดนึงลูก ซึ่งนะครับต้นกระท่อม ปลูกไปประมาณน่าจะสองสัปดาห์ขยับมาอีกนิดนึงครับ ซึ่งเป็นพื้นที่นะครับดินลูกรังเลยเนาะ ดังนั้นเพื่อรักษาความชื้นนะครับก็จะใช้ฟาง นะครับใช้ฟางในการคลุมอยากให้ดูนะฮะสำหรับต้น กระท่อมที่ปลูกไปสองสัปดาห์นะฮะไข่มุกซูมมันตรงนี้หน่อยลูก จะมีนะฮะกิ่งแขนงซูมเข้ามานะหมายถึงเดินไข่มุกเดินเข้ามาด้วย จะมีกิ่งแขนงนะครับที่เกิดขึ้นมาอย่างนี้คือโคน แล้วก็ปลูกแบบเอียงนะครับต้นก็จะเอียงมาแบบนี้ ตัวนี้ก็จะมีกิ่งแขนงเกิดขึ้นนะครับในทุกๆกิ่งเลยเนาะ ดังนั้นนะครับเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็ไม่ให้หญ้า เกิดในบริเวณรอบข้างนะครับของ ต้นกระท่อมเพื่อมาเพาะมาแย่งอาหารนะฮะก็ใช้วิธีการคลุมฟาง นิดนึงนะครับป้องกันวัชพืชเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็เช่นกัน นะครับสังเกตเป็นดินลูกรังเลยนะครับก็ใส่อันนี้เป็นขี้นกกระทาเนาะใส่ไปก่อน นะครับสังเกตอันนี้ตรงโคนนะครับปลูกเอียงไป เนี้ยก็จะมีกิ่งแขนงขึ้นนะครับในระยะเวลาสิบห้าวันนะฮะที่ปลูก ครับ ก็คลุม คลุมฟางให้เขาก่อนนะครับเวลาที่ รดน้ำนะฮะก็จะมีความชื้นอยู่ใต้ดินได้ยาวๆหน่อยนะครับ โอเค ครับซึ่งสวนสวนนี้เองนะฮะก็ ปลูกต้นกระท่อมนะครับระยะห่าง ไม่เยอะนะครับสองคูณสองเมตรโดยประมาณ นะครับก็เน้นปลูกแบบเอียงทั้งหมดเลยเนาะ นะครับก็จะเอียงก็จะเห็นว่า มีกิ่งแขนงนะครับเกิดขึ้นมา ตามข้างลำต้นนะครับ นี่เลย ปลูกระยะห่างนะครับไม่เยอะสองเมตรเท่านั้นเองนะครับสองเมตรคูณสองเมตร ตามพื้นที่ที่มีก็เป็นพื้นที่ว่างนะฮะ พื้นที่ว่างตรงนี้ไม่แน่ใจว่าประมาณ งานกว่าๆหรือเปล่าเนาะประมาณนี้ ก็ปลูกแซมไปครับสองคูณสองเมตร เนี่ยก็จะมีกิ่งแขนงออกทุกต้นเลยเนาะนะครับ ดินเป็นดินลูกรังมากนะฮะดินลูกรังมาก ซึ่ง กระท่อมชุดนี้ก็ปลูกไปแล้ว ประมาณสิบห้าวันนะฮะสิบห้าวัน นะครับ น่ารักเชียวกิ่งแขนงตืดนะครับกำลังออกมาเป็นสีชมพูเนี่ยเล็กๆนะฮะ ซึ่งพอกิ่งแขนงนะฮะชุดนี้ที่ออกมาเนาะเนี่ยครับโตขึ้นมาหน่อยอาจจะโน้มมาฝั่งซ้ายโน้มไปฝั่งขวาหรือโน้มมาฝั่งนี้ก็ได้นะฮะฝั่งขวาก็จะทำให้เป็นทรงพุ่มนะครับมากยิ่งขึ้นเนาะ ครับ โอเคก็ นะครับนำพาทุกท่านดูสวนนะครับเท่านี้ก่อนโอเคน้องไข่มุกบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายครับผม